ถึงแม้จะไปดูในโรงภาพยนตร์มาแล้ว แต่ก็คงบอกได้เลยว่า พอมาเป็นตัวอนิเมะแบบทีวีซีรีส์ที่ฉายรายตอนเนี่ย ก็ยังคงคุณภาพดีเหมือนเดิม อ่ะก็อย่างว่าแหละ มันยกในตัวที่เอาไปใส่โรงภาพยนตร์มา เพราะงั้นสำหรับใครที่ดูมหาเวทย์ผนึกมารซีซั่นที่ สาม part ที่ หนึ่ง ในภาคจะโดนล้างบางนี้ และรู้สึกว่างานมันดีครับ เราสามารถชมกันได้เต็มที่ใน สอง ตอนแรกเลย เพราะมันคือตอนที่มาจากตัวเวอร์ชันโรงภาพยนตร์นะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปตัดสินกันจริงว่ามันจะดีแบบนี้เนี่ยได้คงเส้นคงวาตลอดทั้งซีซั่นหรือเปล่า ตั้งแต่ในตอนที่ สาม เป็นต้นไป เพราะงั้นในเมื่อ สอง ตอนแรกมันทำออกมาดีขนาดนี้ ผมไม่กักคะแนนเลยนะครับ ทั้งตอน หนึ่ง และตอน สอง ผมให้อยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ทั้ง สอง ตอนเลยครับ ส่วนเนื้อหาในตอนที่ สอง เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้หลังจากที่ลงตอนที่ หนึ่ง จบไปนะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเห็นอนิเมะปะทะมังงะตอนที่ หนึ่ง ในวันนี้ ตอนที่ สอง เนี่ยก็จะลงให้ในวันนี้เหมือนกันนะครับ คือไม่รู้จะอวยยังไงเลยว่ะ มันดีมากๆอ่ะ มันดีชนิดว่าผมอ่ะต้องเก็บไม่ยอมทำคลิปตอนที่ไปดูเรื่องนี้เลยนะ คือปกติอ่ะผมจะทำคลิปตั้งแต่ day one แล้วเรื่องโปรดของเราขนาดนี้นะ แต่เนี้ยผมมั่นใจว่าตามโรงต่างจังหวัดอ่ะหลายคนอาจจะไม่ได้ดูไง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทำพูดคุยพร้อมกันทีเดียวเลยนะ เอาว่าก่อนไปรับชมคลิปกันครับ ขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนเลย ว่าในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตแน่นอน ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับ ผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับ เดี๋ยวตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า เอ็น เอฟ Streaming แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท ก็สนุกได้ทั้งหนัง เพลงและรายการต่างๆ ใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์ คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา ครบจบในที่เดียว ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ เอ็น เอฟ Streaming สิครับ เปิดฉากมานะครับ จะเป็นฉากที่น้องยูจิเนี่ยอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ห้องน้องเองหรอกครับ ซึ่งน้องเนี่ยก็กำลังล้างมือทำความสะอาดมือให้มันสะอาดนะ แต่ว่าจากในฉากนี้นะเราจะเห็นว่ามันจะมีบางฉากที่มือของยูจิมันเป็นสีแดงแบบแป๊ดไปทั้งมือเลยใช่ไหมไอ้ฉากฉากนั้นเนี่ยเหมือนมันเป็นการสื่อครับว่าสภาพจิตใจของยูจิในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่หรอก เนื่องจากการที่เขาได้สูญเสียการควบคุมร่างกายให้กับสุคุนะไปเนี่ยมันทำให้ตัวเขาอะครับได้ทำร้ายคนบริสุทธิ์มากมายเต็มไปหมดเลย มันต้องมีหลายคนอะที่ต้องมาสังเวยชีวิตโดยที่ไม่จำเป็นในเหตุการณ์ครั้งนี้ มันก็เป็นเหมือนตาบาปของน้องที่ตัวน้องเนี่ยยังไม่สามารถลบมันออกจากใจได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นครับว่าเป็นยูจิกำลังต่อสู้กับเจ้ามนุษย์ประหลาดไม่ใช่ดิกูทำวันพันแมนเกิน มันคือวิญญาณคำสาปครับขออภัยด้วย เราจะเห็นยูจิเนี่ยต่อสู้กับวิญญาณคำสาปตัวหนึ่งซึ่งมีรูปร่างตัวใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งในฉากที่ตัวยูจิไล่ล่าเจ้าวิญญาณคำสาปตัวนี้เนี่ยผมบอกว่ามันเป็นฉากที่ดีมากๆเลยนะเว้ยเพื่อนๆเห็นงานภาพไหมครับคืองานภาพงานขยับเนี่ยมันดู smooth อย่างว่าแหละมันก็เป็นงานที่ทำให้สมกับคุณภาพที่ไปฉายในโรงภาพยนตร์นะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆมองครับว่าหลายๆคนที่เคยอคติตัวลายเส้นในซีซั่นที่สองมาผมว่าพอมาถึงซีซั่นที่สามเนี่ยเราน่าจะเริ่มชินกับลายเส้นนี้แล้วแล้วเราก็จะเห็นครับว่าทางแมปป้าถึงแม้เขาจะเปลี่ยนลายเส้นไป แต่เขาเนี่ยก็มักจะใส่อะไรที่มันดีขึ้นมาอย่าง detail หรือเอฟเฟกต์ต่างๆ ซึ่งมันสามารถทดแทนลายเส้นที่มันดูคมดูหม่นได้ โดยส่วนตัวนะครับผมเริ่มชอบลายเส้นของซีซั่นที่ สาม นี้แล้ว คือถ้าเปรียบเทียบกับซีซั่นที่ สอง ผมรู้สึกว่าซีซั่นที่ สอง ยังไม่ดูว้าวเท่าไหร่ แต่พอเราเจอซีซั่นที่ สาม ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นส่งรายละเอียด รายละเอียดส่งมุมกล้อง มุมกล้องส่งงานขยับ งานขยับส่งงานเอฟเฟกต์ คือทุกอย่างครับ มันเหมือนเป็นงาน production ที่ถูก up ระดับขึ้นมาอีกขั้น แถมมันยังเป็นการ up ระดับที่ทำออกมาได้ดีอีกด้วยนะครับ ทีนี้มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ตัวยูจิทำการไล่ล่าวิญญาณคำสาปตัวนั้นไปแล้วเนี่ย ก็จะมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้ดาบฟันเจ้าวิญญาณคำสาปตัวนั้น และทะลุเตรียมตัวที่จะฟันยูจิต่อ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือยูตะนั่นเอง ก่อนจะมีการเฉลยครับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เห็นกันก่อนที่ตัวเพลงเปิดจะเริ่มเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เล่าย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เห็นว่าครึ่งตอนช่วงท้ายของตอนที่หนึ่งนี้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นแบบไหน เพราะงั้นถ้าให้เพื่อนเข้าใจง่ายนะครับเพื่อนๆสามารถกดกอเพลงเปิดไปได้เลย หมายถึงจะปิดเพลงเปิดไปก็ได้ เพราะว่าเนื้อหลังหลังจากช่วงเพลงเปิดเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่แท้จริงของตัวเนื้อเรื่องที่จะเดินต่อจากตอนจบในตอนที่แล้วนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปว่าฉากทั้งหมดที่เพื่อนเห็นในตอนแรกเนี่ยจะเป็นฉากอนิเมะ original ก็คือฉากที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาใส่เข้ามาใหม่ ไม่มีในเวอร์ชันมังงะนะครับและถามว่าดัดแปลงออกมาได้ดีไหมส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยครับฉากต่อมานะครับจะเป็นฉากของบ้านตระกูลเซนอิงที่เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของผู้ใช้ไสยเวทในยุคนี้นะครับผมในฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าทางด้านของนาโอยะได้พูดกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นใครเดี๋ยวผมเฉลยให้เธอคนนี้เนี่ยคือแม่ของมากิแล้วก็แม่ของไมนั่นเองครับเพื่อนๆจำประโยคที่นาโอยะมันพูดไว้ดีๆนะครับว่าผู้หญิงที่ไม่เคารพสามีหรือผู้หญิงที่ดูไม่เหมือนเป็นช้างเท้าหลังเนี่ยควรจะถูกมีดปักไปที่กลางหลังซะจำประโยคนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเดี๋ยวพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยครับว่าคำพูดประโยคนี้เนี่ยมันมีนัยสำคัญหรือคำสาปแช่งอยู่ในนั้นจริงๆครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยจะมีการเฉลยด้วยครับว่าทางด้านของผู้นำตระกูลเซนอิงหรือเจ้าบ้านคนต่อไปคนที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คือตัวนาโอยะที่เป็นลูกของคุณนาโอบิโตะซึ่งถ้าใครจำนาโอบิโตะไม่ได้คือคนที่ใช้อาคม ยี่สิบสี่ เฟรมที่ต่อสู้กับดากอนและถูกโจโกะมา last kill ไปอีกทีหนึ่งคนนั้นแหละครับผมนาโอบิโตะนะฮะแต่ประเด็นคือในพินัยกรรมที่นาโอบิโตะได้ทิ้งไว้เนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นอยู่นั่นคือในกรณีที่ตัวโกโจไม่สามารถดูแลตัวเมงุมิต่อได้เนี่ยตระกูลเซนอิงอะครับจำเป็นจะต้องรับตัวเมงุมิเข้ามาเพื่อให้เป็นหัวหน้าตระกูลคนถัดไปตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับโทจิถ้าถามว่าคำสัญญาที่ให้ไว้กับโทจิสำคัญไหมก็ส่วนหนึ่งครับแต่อีกเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ตัวเมงุมิมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นเจ้าบ้านตระกูลเซนอิงคนต่อไปเนี่ยนั่นก็เพราะว่าตัวเมงุมิถือครองอาคมวิชาสิบเงาหรือเงาทศพันธ์ซึ่งเป็นของหายากครับจริงๆเรียกว่าเป็นของในตำนานสำหรับตระกูลเซนอิงเลยก็ได้มีคุณสมบัติยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับดวงตาหรือกันของตระกูลโกโจนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าที่หลายๆคนมองว่าไออาคมสิบเงาเนี่ยมันอาจจะดูไม่เก่งเหมือนกับดวงตาด้วยกันเลยนี่หนานั่นก็เพราะว่าเมงุมิมีของดีอยู่กับตัวแต่น้องเนี่ยมันยังใช้ไม่เป็นครับและถามว่ามันใช้ไม่เป็นยันจบเรื่องเลยไหมอืมใช่ก็จบเรื่องเลย คืออันนี้ไม่ได้แซะน้องมันนะเว้ยต้องขอโทษเหล่ามามีของน้องเมงุมิก่อนเลยนะครับอันนี้ผมพูดตามความจริงจากเนื้อเรื่องที่เราเห็นเลยนะหลังจากนั้นนะครับก็เป็นฉากยูจิคุยกับโจโซเนาะโดยทั้งสองคนเนี่ยก็ออกไล่ล่าวิญญาณคำสาปอยู่ซึ่งโจโซก็ตัดสินใจที่จะตามยูจิเพราะโจโซก็รู้แล้วล่ะว่ายูจิเนี่ยคือน้องร่วมสายเลือดกันนะครับคือผมขอใช้คำว่าพี่น้องร่วมสายเลือดไปก่อนก็แล้วกันนะเพราะผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงดีอะจะบอกว่าต่างพ่อไหมมันก็แปลกๆจะบอกว่าต่างแม่ไหมมันก็ไม่เชิงผมว่าพี่น้องร่วมสายเลือดนี่แหละน่าจะตรงตัวที่สุดแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการปรากฏตัวของนาโอยะซึ่งฉากต่อสู้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยมันเป็นการปรับเปลี่ยนที่ถูกจริตกูอย่างแรงเลยนะนั่นคือตอนที่ตัวนาโอยะมันไปต่อยโจโซที่มันต่อยปับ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 แล้วมันเอามือข้างนึงเสยผมอะคือแบบในเวลาต่อสู้อะมันก็ยังห่วงรออยู่อีกเนาะคือมันเป็นฉากที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาแหละครับเพราะในตัวมังงะมันไม่มีฉากนี้แต่ก็รู้สึกว่าทางทีมงานอะทำการบ้านดีนะด้วยพอฉากเสยผมแบบเนี้ยมันเหมาะกับตัวนาโอยะดีแต่ฉากที่ถูกจริตผมมากที่สุดเลยเนี่ยแบบว่าตัวแม่ตัวมัมมาแล้วค่ะยูตะนั่นเองครับตอนที่ยูตะปรากฏตัวเนี่ยมึงเอ๋ยไอ้แม่ย้อยมึงแอ่นซะแบบ <laughs> กูไม่พูดแล้วกันเอาว่ามันแอ่นเกินแอ่นแบบจากยูตะตัวพ่อตัว daddy กูมองเป็นตัวมัมไปเลยอะเอาเป็นว่าจากตอนแรกฉากที่มันดูขึงขังอะถ้าเพื่อนๆเห็นยูตะแอ่นกูว่ามีหลุดขำกันบ้างเพราะตอนอยู่ในโรงกูก็หลุดขำ <laughs> อีกูหลุดขำตั้งแต่ภาพโปสเตอร์แล้วด้วยอ๋อแล้วก็ฉากต่อมานะครับก็เป็นฉากการต่อสู้กันแล้วอันนี้ไม่ลงรายละเอียด detail ให้เยอะให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูกันเองก็แล้วกันแต่ว่าการต่อสู้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการถูกปรับเปลี่ยนจากในเวอร์ชันมังงะพอสมควรนะครับก็เป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีครับซึ่งฉากเหล่านี้เนี่ยได้พูดไปแล้วในช่วงตอนต้นนะที่ผมบอกไปว่าตอนต้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการฉากย้อนอดีตของครึ่งหลังของช่วงในตอนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตอนที่ตัวยูตะกับยูจิทำการแผ่พลังไฟออกมาที่เป็นไฟตัวอาคมเนี่ยผมรู้สึกว่าฉากเนี้ยมันดีมากนะครับไม่ว่าเป็นมุมกล้องต่างๆจริงๆมันดีตั้งแต่ตอนที่ยูจิกับโจโซไล่ล่าพวกวิญญาณคำสาปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเน้นเป็นพวกฉากแอคชั่นแล้วเพราะงั้นผมก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่คุณภาพดีอยากให้เพื่อนๆไปรับชมกันเองเพราะมันสุดมากจริงครับตอนที่ในตอนที่หนึ่งนี้นะครับจะตัดจบที่ว่าตัวริกาเนี่ยได้โผล่มาจับยูจิไว้นะครับและทางด้านของยูตะเนี่ยก็ถือดาบไปแล้วบอกว่าโกเมเนะอามาไนเอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นตัวใจโกโจเนาะทางด้านของยูตะเนี่ยก็ขอโทษนะครับก่อนจะเอาดาบเสียบเข้าไปที่ร่างของยูจิและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ได้มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงและแก้ไขรวมไปถึงอธิบายฉากเพิ่มเติมต่างๆในอนิเมะ Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่สามจรนล้างบาง part ที่หนึ่งตอนที่หนึ่งนั่นเองครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้หลังจากได้รับชมตอนแรกกันไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่